สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ก็ไหนๆก็วันนี้เราก็จะมาเปิดวันนี้พอดีคันนี้มาเปิดน้ำมันรั่วเปิดฝาเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนท่อน้ำมันใหม่พอดีได้จังหวะเปิดฝาแคมออกมา วันนี้เราก็เลยจะมา เล่าความรู้ ดีๆ ให้ฟังไม่ได้ให้เชื่อ แต่มาเล่าให้ฟังไม่ได้มาเล่าให้เชื่อ เรื่องการเปลี่ยนแคมสำหรับ Sportster สำหรับ Sportster นะ twin cam M8 อะไรไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันสำหรับ Sportster หลายๆคนที่ว่าเปลี่ยนแคม ถามว่าผมวันนี้จากความรู้สึกที่เราเคยประสบเราเคยผ่านมาหลายๆคันที่เปลี่ยนแคมมาแล้วเราผมไม่เคยเปลี่ยนหรอกแต่คือเขาไปเปลี่ยนที่อื่นมา ประสบปัญหาที่หลายๆคนจะที่เปลี่ยนแคมแล้วจะเจอเหมือนกันหมดเลยก็คือเครื่องดัง เครื่องจะดังกว่าเก่า แกจะดังกว่าเก่าเพราะเปลี่ยนแคมมันก็จะเปลี่ยนสีตัวนี้อันนี้แคม1แคม2แคม3แคม4แคม1ไอเสียสูบหลังแคม2ไอดีสูบหลังเอ้ยไอดีสูบหลังแคม3ไอดีสูบหน้าแคม4ไอเสียสูบหน้ามันก็จะเปลี่ยนแคม4ตัวนี้เปลี่ยน4ตัวนี้ เพื่อให้องศาแคม มันเยอะขึ้นองศาแคมก็คือไอตัววงรีที่เป็นลูกเบี้ยวอยู่ข้างหลังที่เวลาจังหวะมันหมุนแต่ละจังหวะเนี่ยมันก็จะไปกดก้านกับก้าน push rod มันก็จะไปดันก้าน push rod จากเดิมเคยดันก้าน push rod แล้วก้าน push rod มาเปิดวาล์วแค่นี้เปิดเปิดเปิดพอเราเปลี่ยนแคมมันอาจจะกดเปิดเปิดเปิดกดได้เยอะขึ้นกดได้ลึกขึ้นพอกดได้ลึกขึ้นปุ๊บเท่ากับว่ามันก็จะดูดอากาศแล้วก็ดูดน้ำมันได้เยอะขึ้นมันก็เลยทำให้รถมันแรงขึ้น แน่นอนที่คนได้จากมันเลยคือแรงต้นเนี่ยแรงขึ้นแน่นอน แต่คราวนี้ เท่าที่ผมเคยสังเกตมาคือSportster มันไม่มีน้ำมันเครื่องปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งก็คือตัวเนี้ยมันไม่มีปั๊มแต่ง ถ้าเป็น twin cam หรือ M8 ถ้าเปลี่ยนแคมแล้วคุณไปถามเขาได้เลยว่า มันจะจัดเป็นยกเป็นเซตเลยเป็น step เลยว่าเปลี่ยนแคมเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่อง เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเปลี่ยนแคมแล้ว มันจุดระเบิดได้หนักขึ้นพอหนักขึ้นรอบมันก็จัดขึ้นพอรอบมันจัดขึ้นมันก็ควรที่จะได้น้ำมันเครื่องที่ไปเลี้ยง ได้ทัน แต่พอ Sportster เปลี่ยนแคมปุ๊บปั๊มน้ำมันเครื่องปริมาณเท่าเดิมฉีดเท่าเดิม อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องมันดังขึ้น หรือเปล่าไม่รู้อันนั้นผมไม่รู้อันนั้นผมไม่รู้แต่แค่เราเคยเปิดแล้วเราก็เห็นกับมันว่ามันเป็นแบบนี้คือเราปั๊มน้ำมันเครื่องแต่ง Sportster มันไม่มีผมไม่เคยเห็น ใครเอามาขายไม่มีเปลี่ยนแคมปุ๊บ ก็ไม่มีน้ำปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งเปลี่ยน ซึ่งปั๊มน้ำมันเครื่องถ้าเป็น883โอเคสามารถใช้ได้เพราะปั๊มน้ำมันเครื่องมันเท่ากับ1,200เท่ากับ48เท่ากับ iron 1,200ของตัว Sportster ปั๊มน้ำมันเครื่องเดียวกันเฟืองแคมเดียวกัน เบอร์ part เบอร์เดียวกันเฟืองแคมเบอร์ part เบอร์เดียวกันบอกเลยเฟืองแคมระยะแคมระยะองศาเปิดเท่ากัน883กับ1,200เท่ากันเพราะว่าเบอร์ part อะไรเบอร์เดียวกัน ก็คือถ้าแคม48 1,200เสียมาเบิกแคม iron 883แคม super low 883ใส่ได้เลยเพราะมันองศาเดียวกันเท่ากัน แต่ไม่เคยเห็นปั๊มน้ำมันเครื่องแต่ง ไม่เคยเห็นปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งของในรุ่น Sportster ซึ่ง M8 Touring Twin Cam มีปั๊มน้ำมันเครื่องแต่ง มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนเปลี่ยนแคมแล้วดีไหมถ้า883ก็คุ้มอยู่แต่ถ้า1,200รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้ม ต่อให้มันแรงขึ้นแค่ไหนคือด้วยตัวรถแล้วคุณขี่ได้ไม่ไหว106 108นี่โอ้โหเก่งแขนสั่นหมดแล้วผมบอกเลยแต่ถ้า stage หนึ่งท่อกองกล่องในรูปแบบเดิมๆสำหรับ Sportster ผมว่าเพียงพอแล้วแค่จูนให้มันดีๆผมบอกวิ่งขี้แตกเลยกล้าพูดเลยแต่ถ้าใครบอกไม่พอแล้วก็ควรขยับ Street Bob Softail อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งทำลงทุนทำใน Sportster ถ้าทำแข่งคุ้มแต่ถ้าทำขี่ทริปบอกเลยไม่คุ้ม ระยะทางไกลๆแล้วเปลี่ยนแล้วแคมเปลี่ยนบอกเลยรถไปฟังเกตฟังได้เลยรถที่เปลี่ยนแคมมาแล้ว Sportster ไม่ว่าจะเป็น883หรือ1,200เครื่องดังกว่าปกติทุกคันเครื่องดังกว่าก่อนเปลี่ยนทุกคัน อันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังว่าการเปลี่ยนแคมมันเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนกันแค่สีตัวนี้โอเคนะครับไปรุ่น แจ๋ว